อืมครับหน้าตาเป็นนี้เลยใครเคยใช้รุ่นนี้ ลองดูนะครับเนี่ยการเสียนี่ ที่รู้ไม่มีแบตแล้วเพราะเขากดเปิดมาอยู่นะครับ เนี่ยเขากด power on มาอยู่ นะครับ แสดงว่ามันเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านี่เลยยี่ห้อนี้เลยเนี่ย Divoom เหรอ รุ่นนี้ใช้ไฟเก้าโวลต์นะครับเนี่ยสองแอมป์ แสดงว่า นี่มันต้องเป็นแบบ ที่ชาร์จ ห้าโวลต์สองแอมป์นะครับ ไมโคร ยู เอส บี นะไม่เป็น Type C นะครับ เนี่ยดูชาร์จเป็น Type C เดี๋ยวผมจะลอง ชาร์จดูก่อนนะครับว่าครับตอนนี้ลองชาร์จแล้วครับเนี่ยแต่ไฟชาร์จกระพริบนะครับ
การเป็นไงนะครับ
ไฟชาร์จมันกระพริบนะครับ ไม่ทราบว่ามีแบตเต็มเปล่าแต่ เปิดไม่ติดยังไงเดี๋ยวผมลองเปิดดูก่อนปึ๊บ เนี่ยขึ้นแล้วฮะเปิด เปิดติดเปิดแล้วก็ดับครับเหมือนช็อตนะครับ หรือว่าเครื่องโดนอะไรมามั่งนะครับนี่ฮะ ปึ๊บเนี่ย ติดเหมือนเสียงจะมาแล้วก็ ช็อตแล้วตัดดับครับ นี่ฮะ อ่าไม่รู้อาการจะคล้ายรุ่นนั้นหรือเปล่าที่เคยซ่อมไปเครื่องสีดำๆอ่ะโอเคนี่ โอเคครับเดี๋ยวเราแกะมาดูกันเลยนะครับ เปิดไฟอย่างนี้ครับ หน้ากาก นี่บัง โอ้รุ่นมันจะคล้ายๆของรุ่นรุ่นนั้นเลยครับรุ่นตัวสีดำมันแบนๆนะครับ เป็นน็อตสี่แฉกธรรมดาครับนี่ฮะ ครับนี่ก็แกะนี่ด้านนี้นะครับเนี่ย เนี่ย ภายในก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยว ถ่ายรูปก่อนครับเนี่ยถ่ายรูปถ่ายวิดีโอครับ เพื่อให้จำได้ว่าสายเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ย สายการ์ดนี่มันสายชาร์จอยู่นี่นะ ข้างล่างจะมี ชุดลำโพงอีก นะ สองชุดนี้ครับ เดี๋ยวเรามาวัด ไฟกันก่อนครับว่ามันมีไฟไหมแบตอ่านี่ สายแดงขั้วบวกอยู่ตรงกลางครับรุ่นนี้ เนี่ย ปึ๊บ อืมแบตไม่มีไฟเลยนะครับ แบตไม่มีไฟนะครับ อืมแบตพวกนี้น่าจะมีวงจร safety นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูว่า วงจรชาร์จทำงานไหมนี่ฮะวงจรชาร์จ น่าจะอยู่โซนนี้นะครับ นะครับตอนนี้เราจะมาเอาบอร์ดออกนะครับ ก็คือเห็นไหมครับจะมีเอ้นี่สองตัวนะครับ ให้เรา เนี้ยนี่ครับ นี่อย่างเงี้ยตัวนี้ขึ้นมาเลยนี่ครับ มีสลักอยู่นี่ฮะอันนี้เป็นสลักนะครับนี่ เนี่ย นี่ครับออกมาแล้วครับ จะมีสายเส้นหนึ่งเดี๋ยวต้องถ่ายรูปก่อนนะครับเส้นนี้ครับไม่แน่ใจ อันนี้ทินเนอร์ ลงหน่อยครับติดติดกาวอยู่ครับตรงนี้ ครับเดี๋ยวเราก็มาดู บอร์ดตัวนี้กันนะครับ คือ เอฟ ซี แจ้งมาเปิดไม่ติดนะครับ ก็ นี่ครับเดี๋ยวผมต้อง เช็คสวิตช์เนี่ยผมสงสัยสวิตช์เนี่ยครับเพราะผมต่อตรง ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับเวลาขยับตรงสวิตช์เนี่ยครับ ผม เพราะสวิตช์แบบนี้ชอบเสียครับเดี๋ยวผมขอเช็คสวิตช์ก่อนเลย นะครับ เนี่ยสวิตช์เปิดนี่เป็นขา ขาลายอยู่นี่นะครับครับอ่าจากที่ได้ตรวจเช็คนะครับคือนี่ครับมี ไอ ซี ตัวนี้ ไอ ซี นี้จะเป็น ไอ ซี คุมการชาร์จนะครับ คือนี่ฮะ ตัวนี้เสียบชาร์จไฟวิ่งเข้ามานี้ครับแล้วก็ส่งมาทางนี้ครับนี่ฮะออกมานี่ข้ามมานี่ครับนี่ เข้าที่ตัวนี้ ไอ ซี คุมการชาร์จครับแล้วออกมาเข้าแบตนะฮะ อ่าสาเหตุการเสียครับคือว่าตอนแรก เอฟ ซี บอกมันตกครับมันตกเลยมัน ผมสันนิษฐานนะตอนตกเนี่ยมันน่าจะขั้วแบตอาจจะหลวมนะครับแล้วก็เขา เอฟ ซี แจ้งว่าพอเปิดดัง แล้ว เสียงมันเหมือนแบตจะหมดก็คือแบตมันน่าจะเสื่อมครับ นี่ เอฟ ซี ไปซื้อแบตมาเปลี่ยนแล้วปรากฏว่าขั้ว ขั้วมันไม่ใช่ครับขั้วมันกลับกันอยู่ครับ เอฟ ซี คงเสียบเข้าไปแล้ว ทำให้ตัวเนี้ย อ่าเสียครับคือไม่ถึงก็เสียคือไอ ไอ ซี อาร์ รอบๆพวกนี้มันขาดครับเลยต้องทำการเปลี่ยนแก้ไขไปนะครับแล้วก็กลับขั้วแบตเตอรี่ใหม่นี่ฮะ ขั้วแบตเตอรี่ที่ซื้อมามันไม่ใช่ตรงรุ่นมันแต่ว่าไฟมันใช้ได้อยู่นะครับ อ่าไฟมันอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ โวลต์ก็โอเคได้อยู่แล้วก็เปลี่ยน ตัวนี้ เป่า warm ใหม่ครับเหมือนมันแคกครับมันเหมือนมันตกมาครับเหมือนมันแคกเป่า warm ใหม่แล้วก็ อ่า บอร์ดบางจุดแล้วก็ไล่ ไล่ warm เอาความร้อน เอานั่น warm เพราะว่าเครื่องมันตกมาครับเปิดไม่ติด แล้วก็ผมก็ สันนิษฐานที่สวิตช์ตัวนี้ด้วยสวิตช์ตัวนี้ก็ได้ทำการล้างไปแล้วโอเคนะครับตัวนี้ใช้ได้แล้ว กลับมาใช้ได้ลองวัดไฟแล้วไฟ โอเคเข็มมิเตอร์ตีนะครับเนี่ยสวิตช์สวิตช์ตัวนี้เสียเสียได้ครับเนี่ยสวิตช์โยกพวกนี้ครับเสียง่าย นะครับแล้วก็เวลาเราใส่กลับเข้าไปเนี่ยต้องดูให้มันตรงตำแหน่งครับบางทีมันไม่ตรงตำแหน่งครับไอ้เนี่ยตัวหัวเนี่ยมันจะมีเป็นสวิตช์โยกเห็นไหมครับเนี่ยถ้าใส่กลับเข้าไปแล้วไม่ตรงตำแหน่งมันเนี่ยเพราะ เอฟ ซี เขาไปแกะมาด้วยครับที่ปัญหาเรื่องเนี่ยใส่ไม่ตรงตำแหน่งเลื่อนมันก็เปิดไม่ได้ทีนี้ว่าผมเช็คแล้วว่าสวิตช์ก็มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ทำการแกะออกมาล้างเลยนะครับโอเคตัวนี้ใช้ได้แล้วดัดดัดขาทองเหลืองใหม่โอเคแล้วก็ตอนนี้ ลองชาร์จแล้วตอนนี้ไฟเข้าแล้วนะครับ ไฟเข้าแล้วเดี๋ยวขอประกอบเดี๋ยวผมจะประกอบแล้วขอลอง ลองเลยดีกว่าลองเปิดดู นะครับว่าตอนนี้มันไฟมันชาร์จได้ครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ เพราะว่าผมลองต่อลำโพงคร่าวๆแล้วมันเปิดได้ครับตอนนี้มันเปิดติดแล้ว แบตนี่แบตเตอรี่ก็กลับขั้วใหม่ให้มันได้ตามขั้วมันนะครับขั้วบวก ผมสงสัยตั้งแต่แรกแล้วว่าเอ๊ะตั้งแต่แรกตั้งแต่มาถอดมาแล้วเอ๊ะทำไมขั้วแบตมันผิดปกติ อ่าสายแดงมันจะอยู่ข้างในจริงพวกนี้เป็นมาตรฐานสายแดงจะอยู่ด้านใดด้านหนึ่งฝั่งตรงข้ามกับสายดำสายขาวนี่จะเป็นเหมือนคล้ายๆสายคอมมอนอ่ะ มันอยู่ตรงกลางเสมอนะครับ นี่ผมเลย อ่าถอดมาดูก็ มา ไล่ลายดูก็ปรากฏว่าลายนี้จะเป็นลายไฟบวกนะครับไฟบวก เนี่ยกาวอยู่ตรงฝั่งนี้เนี่ยเราต้องมากลับขั้วใหม่ เอฟ ซี ไปใส่ขั้วกลับมาทำให้ตัวเนี้ยช็อตนะครับ งั้นถ้าใครไม่มีความรู้ก็ไม่แนะนำให้แกะนะครับ ต้องต้องละเอียดนิดนึงงั้นถ้าเราไปซื้อแบตมาเราต้องเทียบขั้วมันก่อนเลยครับก่อนจะใส่เข้าไปเนี่ยต้องเทียบขั้วเลยแล้วก็ ต้องเช็คว่าของรุ่นนี้มันใช้ไฟเท่าไหร่มันมีรุ่นนี้มันมีใช้ไฟ สามจุดเจ็ด อีกรุ่นนะครับแล้วก็ไฟใช้ไฟ เจ็ดจุดสี่ อีกรุ่นนะครับมันมีสองรุ่นนะรุ่นนี้นะ ไฟใช้ใช้ไฟ เจ็ดจุดสี่ นี่ไฟมันก็เอ่อ อะไรจะแรงขึ้นหน่อยครับ ความความแน่นของเบสก็จะดีขึ้นครับ โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับตอนนี้ อืมเพราะดูแล้วสาเหตุที่ตกเนี่ยไม่เป็นปัญหามันมีปัญหาตรงที่ว่าอาจจะแคกนิดหน่อยโอเคผมก็ไล่ย้ำหมดแล้วทีนี้ว่า อ่าตัวที่ใส่ขั้วแบตเตอรี่ผิดเนี่ยแหละเพราะว่าตัวนี้วิ่งมาเนี่ยมันไม่มีไม่มีฟิวเลยนะครับไม่มีตัวฟิวเลยวิ่งจากนี่มาเข้านี่เลยพอเปิดก็ออกเข้านี่เลย นี่มันจะมาที่คาปาตัวนี้ครับ แล้วก็จะมาที่ขยายดีขยายไม่เสียครับ โอเคเดี๋ยวผมขอประกอบก่อนนะครับ ประกอบก็ไม่มีอะไรมาก อย่างที่เราถอดออกมาครับเนี่ยสำคัญตรงสวิตช์เนี่ยดูสวิตช์ก่อนเลยครับตอนประกอบแหละดูสวิตช์ให้เป็นกรงล็อกมันนะครับ เราใส่นี่แล้วก็ลอง เลื่อนดูก่อนครับว่านี่ฮะ ตำแหน่งมันได้ไหมโอเคครับ อ่าครับเนี่ยอันนี้นี่ฮะ ลองเปิดให้ดูครับ ปึ๊บเนี่ย นี่เปิดติดแล้วครับ นี่แบตเตอรี่ชาร์จเต็มแล้วครับเนี่ยสี่เม็ด ก็เดี๋ยวเรามาใส่ฝาหน้าทีนี้ลองเปิดดูครับเนี่ยบลูทูธรอเชื่อมต่อนะครับ โอเคปิดก่อนครับ เนี่ย โอเคครับตอนนี้เราก็ประกอบ รูปเป็นร่างแล้วครับเดี๋ยวขอลอง ก่อนนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวลองเชื่อมต่อบลูทูธเลยครับอันนี้ก็ได้แล้วครับเนี่ย นี่เบาเสียง ครับอันนี้ได้แล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองการยาวๆครับ เดี๋ยวขอลองกัน เทสยาวๆเลยนะครับแต่ตอนนี้โอเคแล้วเชื่อมต่อบลูทูธได้เดี๋ยวลองเสียงครับเดี๋ยวเราลองเร่งดูสุดๆมันจะ มีเสียงแตกอะไรมั้งแต่ไม่น่าจะมีครับแบตเต็มครับแบต เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้โอเคนะครับผ่านเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวประกอบ อัดกาวเรียบร้อยครับนี่อันนี้ประกอบเลยนะครับ ก็มาลองอีกทีนะครับ โอเคครับก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยเลยครับ เปิดติดเสียงดังฟังชัดนะครับเบสดีครับรุ่นนี้ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็เกิดมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆท่านใดก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆต่อไป วันนี้ บลูทูธของใครมีปัญหาก็ลองทักมาได้นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ